ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์มแบบ Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูกบริการเร็วแถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำ DPS ที่ควรจะมีก่อนที่จะ AFK Boss นะครับ อ่าพี่จะพูดตั้งแต่โลกแรกจนถึงโลกสุดท้ายเลยนะครับอ่ะจนถึงด่าน เอส เอ โอ เลยนะครับอ่ะมามาเริ่มตัวมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้าฟิเซอร์นะครับ ตัวเลือด หนึ่งหมื่น ตัวนี้นะครับ DPS ขั้นต่ำที่ควรจะมีก่อนที่จะตีหรือว่าก่อนที่จะ AFK มันเนี่ยพี่นำขั้นต่ำก็คือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็จะตีเร็วขึ้นนะครับผมกับว่าถ้าใครมีเยอะๆเนี่ยสามารถไปตีตัวอื่นได้นะครับอ่ะเร็วเหมือนกัน ต่อมานะครับบอสตัวท้ายบอสบอสบอสใหญ่ของเจ้าด่านดาวนาเมกนะครับ จะเป็นเจ้าพี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับลีเดอร์เกน กีนิวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะเอ่อเลือดห้าหมื่นนะครับ แนะนำ DPS ขั้นต่ำนะครับ คือ ห้าพัน นะครับ ที่แนะนำนะ ไม่ก็ประมาณสัก สามพัน สี่พัน นะครับอ่ะขั้นต่ำก็คือสัก สามพัน ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้นะ สัก สามพัน ก็ก็ตีได้แล้วนะครับสำหรับตัวเจ้าเอ่อเป็นอะไรลีเดอร์เกนอะไรทุกอย่างนะครับพี่ไม่แน่ใจเรื่องชื่อตัวละครนะพี่จะขออ่านชื่อตัวละครในเกมเลยแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เราไปดู เราไปดูนะเราไปดูกันที่โลกต่อไปนะครับ ก็คือด่านของ นารุโตะนะครับ <laughs> นารุโตะนารุโตะนะครับ นี่เริ่มแรกนะครับ เจ้าโอโรจิมารุนะครับ เลือด สามหมื่นหกพัน นะครับ จะเลือดน้อยกว่าเจ้า บอสบอส บอสท้ายของ ดาวด่านดาวนาเมกอยู่นะครับนี่เลือดสามหมื่นหกพันนะครับ DPS ขั้นต่ำที่พี่แนะนำก็คือประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ถึงสัก สองพันห้าร้อย นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใคร damage สามพัน แล้วเนี่ยลองไปตีเจ้า ลีเดอร์เกนดูนะครับ น่าจะโอเคละนี่นะครับ ก็ให้เรามา AFK นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเม็ดเหล็กก็ให้เรามายืนข้างหลังเหมือนเดิมครับ อย่างที่พี่เคยสอนไปนะครับอ่ะนี่ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับบอสบอสมาดาระนะครับอ่ะนี่นะบอสมาดาระตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะ ชุบแรกๆพี่ก็นึกว่าตัวอื่นนะครับชื่อมาดะนะครับนี่บอสมาดะนะครับเลือดแสนห้านะครับ DPS ที่แนะนำก็คือประมาณสัก ขั้นต่ำเนี่ยประมาณสัก เก้าพัน นะครับอ่ะขั้นต่ำนะ เก้าพัน เลยครับอ่ะ เก้าพัน น่าจะพอไหวแล้วนะครับ เก้าพัน ไม่ก็ แปดพันห้าร้อย นะครับราวๆนั้นนะประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปดูกันที่โลกต่อไปเลยครับ โจโจ้นะดันโจโจ้ เดี๋ยวเรื่องตัวรับเดี๋ยวพี่จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคน DPS เท่าไหร่นะครับนี่ แนะนำอีกทีอะไรเดี๋ยวแนะนำไปด้วยนั่นแหละ พี่พูดไปของพี่เนี่ย นี่เลยนะครับสำหรับเจ้าเคเคลเหรอ เจ้าเคลเจเจ้าเคล เจ้าเคลตัวนี้นะครับ แนะนำเอ่อ DPS ขั้นต่ำเนี่ยควรจะมีประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่ะหมื่นแปดพันนะครับหมื่นแปดพันค่อยมาตีนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะสามารถ เอ เอฟ เค ได้เร็วขึ้นเร็วมากไม่ใช่เร็วขึ้นสิ ได้เร็วนะครับเอ่อถ้าแต่ถ้าใครอยากตีเฉยๆเนี่ยก็ประมาณสัก หมื่นห้าพันอ่ะหมื่นห้าพันก็น่าจะพอได้แล้วนะครับอ่ะนี่นะ อ่ะเราก็จะข้ามตัวเล็กๆไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวเล็กๆพวกนี้นะ แล้วก็ถ้าใครเล่นแรกๆเนี่ยแนะนำให้ไล่ทำ quest นะครับ ทุกโลกนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนโลกไปได้นะครับ บอสตัวท้ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ บอสท้ายของด่านนี้นะ อ่ะนี่นะครับ จะเป็นเจ้าอากินะครับ พี่ไม่แน่ใจชื่อชื่อมันชื่ออะไรนะครับ เห็นไหมเลือดมันหนึ่งล้านนะครับ DPS ที่แนะนำนะครับ ขั้นต่ำก็คือ ประมาณสักเอ่อเก้าหมื่น แปดหมื่นห้าถึงเก้าหมื่นนะครับอ่ะขั้นต่ำนะ ถ้าถ้าแบบดีๆหน่อยก็แสนหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเราไปที่โลกต่อไปกันเลยครับ โลกต่อมานะครับ จะเป็นด่านของวันพีซนะครับอ่ะนี่เลยนะ ปึ๊บ โอเคบอสยังไม่เกิดนะครับ นี่บอสตัวแรกนะครับสำหรับเอ่อชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรอากาศเนี่ยแหละ เอ่ออาคาอินุหรือเปล่านะครับเอ่อตัวนี้น่าจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าชื่ออะไรนะพี่ไม่ค่อย เป็นแฟนเรื่องวันพีซนะครับ ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับ damage ขั้นต่ำนะครับ แนะนำอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับอ่ะ DPS ห้าหมื่นครับ DPS ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นนะครับค่อยมา เอ เอฟ เค นะครับถ้ายังไม่ถึงก็ลองไปตีตัวอื่นดูนะครับ ประมาณนี้แล้วก็บอสตัวท้ายก็คือหนวดขาวนะครับ ไม่ใช่บอสท้ายสิก็คือบอสตัวที่สองก็บอสบอสท้ายของด่านแล้วแหละ เลือดมันจะประมาณพี่ไม่แน่ใจสิบห้าล้านหรือเปล่าใช่ไหม อ้าวสามล้านหก สิบห้าล้านนั่นมันไอ้นั่นนี่หว่า All for One นะครับพี่จำผิดเจอเลยนี่นะครับเลือดตัวท้ายก็คือสามล้านหกนะครับสำหรับ DPS พี่แนะนำเนี่ยที่พี่แนะนำเนี่ยก็คือประมาณสัก แสนหกขึ้นไปนะครับอ่ะขั้นต่ำคือแสนหกนะครับ ค่อยมาตีนะครับ ตัวนี้นะนี่เลยนะครับ ไปเราไปกันที่โลกต่อไปเลยนะครับ พี่จะไปเร็วๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวพี่คง ถ้าถ้าพี่จะเลือก เอ เอฟ เค พี่คงเลือกตัวที่พี่สามารถตีได้ภายในประมาณสิบห้าวิถึงยี่สิบวินะครับจะ เอ เอฟ เค คุ้มนะครับไม่ก็สักสามสิบถึงสี่สิบห้าวินะครับนี่ มาเริ่มบอสตัวต่อไปเลยครับ ก็คือดับบี้นะครับดับบี้หรือว่าดาบินะครับนี่เลือดสองล้านห้านะครับไอตัวดาบิในไม่ใช่ตัวดาบิสิในด่านนี้จะมีตัวรับนะครับ เลือดล้านหนึ่งอยู่นะครับนี่ แล้วก็ตัวดาบินี่เลือดสองล้านห้านะครับ DPS ขั้นต่ำก็คือประมาณ เอ่อสัก แสนสองนะครับแสนสองถึงประมาณสองแสนก็ได้นะครับแสนสองสองแสนนะครับ อ่ะแสนสองถึงสองแสนนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าดาบิเนี่ยถ้าเราตีสองแสนต่อวินะครับ เราจะ ตีแป๊บเดียวตายนะครับ ไม่นานมากนะครับโอเค เรากันไปดูกันที่ตัวบอส All in One นะครับ เห็นแล้วเห็นเห็นชื่อแล้วนึกถึงกาแฟเลยนะครับนี่ เลือดสิบห้าล้านนะครับ DPS ขั้นต่ำที่แนะนำเนี่ยก็คือประมาณสัก เจ็ดแสนห้านะครับอ่ะเจ็ดแสนห้านะประมาณเจ็ดแสนห้านะครับก็ยังพอตีตีได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มมากเท่าไหร่นะครับถ้าแปดแสนห้าขึ้นไปเนี่ยกำลังดีนะครับ อ่ะแต่ถ้าใครขึ้นสักล้านหนึ่งแล้วมาตีก็ยังคุ้มนะครับคุ้มเหมือนเดิมเลยนะครับนี่แหละ คุ้มคุ้มอยู่นะครับนี่โอเคตัวรับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่บอสจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ตัวรับจะอยู่ข้างบนนี้นะครับเจ้าโทกะนะนี่เลย เลือดหนึ่งล้านนะครับสำหรับ DPS ที่แนะนำเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นนะครับค่อยมาตีนะครับ DPS เจ็ดแปดหมื่นนะครับนี่เลย โอเคเราไปกันที่โลกต่อไปนะครับโลกไททันนะครับ ในด่านไททันเนี่ยน่าจะไม่มีตัวรับนะครับ อ่ะนี่นะครับโอเคพี่กินน้ำนิดนึงนะเมื่อกี้นี้ นี่นะครับเอ่อไททันเนี่ย ด่านด่านไททันเนี่ยเลือดจะมากกว่าไอ้นั่นแหละออินวันละเลือดเริ่มต้นมาก็สิบแปดล้านนะครับ นี่เลย สำหรับด่านไททันนะครับพี่แนะนำให้มี DPS ตั้งแต่ สัก สามแสนอ่ะขั้นต่ำคือสามแสนนะครับสามแสนถึงสี่แสนห้านะครับอ่ะขั้นต่ำเลยนะขั้นต่ำๆเลยนะครับ อ่ะแต่ถ้าแบบกำลังดีก็คือ DPS สักล้านหนึ่งนะครับค่อยมาฟาร์ม AFK นะครับหรือถ้าใครเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ช่วยๆกันตีก็ได้นะครับถึงเงินมันจะหารกันเนี่ยแต่ว่า บอสมันตายเร็วเราจะได้เงินเพิ่มรัวๆนะครับก็คือเราจะได้เงินเร็วแต่ไม่เยอะนะครับอ่ะนี่เลย ตัวนี้นะครับโอเคเราไปดูกันที่บอสต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับไททันหกสิบเมตรนะครับเลือดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่มีแม่เหล็กเนี่ยพี่ไม่แนะนำให้มาฟาร์มนะครับไม่ไม่ไม่แนะนำให้มา AFK นะครับเพราะว่า ตังมันไม่มัน drop มั่วนะครับพี่ตีดูนะ ชึบเห็นไหมอันนี้คือพี่มีแม่เหล็กนะครับมันก็เลยเด้งมาให้ตัวเข้าตัวนะครับแล้วก็ด่านเนี้ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้สำหรับสายฟรีมา AFK นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีแม่เหล็กเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บเงินไม่ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วน DPS ที่ควรจะมีสำหรับที่ควรจะตีไททัน หกสิบเมตรนะครับแนะนำประมาณสี่ล้านห้านะครับ สี่จุดห้า เอ็ม อ่ะขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากแบบ AFK สบายหน่อยก็ประมาณสัก ห้าล้านครับอ่ะประมาณห้าล้านนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมาด่าน Slayer นะครับได Demon Slayer นะครับนี่เลย จะมีเลือดเจ้าอะไรเดสนี่ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วแต่ว่าในเรื่องมันจะเป็นตัวน้องชายหรือเปล่านะครับนี่ ตัวที่ทันจิโร่เกือบจะตัดคอขาดแต่มันใช้ใหม่ตัดคอตัวเองไปก่อนนะครับนี่ตัวนี้นะเลือดที่หนึ่งร้อยสิบล้านนะครับ damage ที่แนะนำเนี่ยขั้นต่ำก็อยู่ประมาณห้าล้านนะครับเหมือนเจ้าไททันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ในด่านนี้จะมีตัวรับด้วยนะครับตัวรับจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับบนนี้เลยนี่นะ ชึบเจ้าโกโคชิโบนะครับเลือดเท่าไหร่นะเลือด เก้าสิบ เอ็ม นะครับนี่เอ่อตัวเนี้ยพี่แนะนำให้มีประมาณสักสี่ล้านห้านะครับเอ้ยมี ดี พี เอส สี่ล้านห้าค่อยมา เอ เอฟ เค นะครับมันก็จะฟาร์มไวนะถ้าใครอยากมาฟาร์มเลยก็สักสามล้านก็ได้นะครับโอเค ไปดูกันที่อาคาสะนะครับบอสท้ายนะไม่ใช่บอสท้ายสิ บอสตัวที่สองก็บอสท้ายของด่านนั่นแหละพี่ขอเรียกบอสท้ายแล้วกันนะครับบอสท้ายสำหรับด่าน Demon Slayer นะครับเลือด ห้าร้อย เอ็ม นะครับนี่ เลือด ห้าร้อย เอ็ม เนี่ยเอ่อ damage ขั้นต่ำเนี่ยพี่แนะนำให้สักหกล้านห้านะครับหกล้านหกล้านห้าเจ็ดล้านนะครับ ถ้าดีๆเลยก็สักสิบล้านนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ไปดูกันที่โลกต่อไปกันครับ โตเกียวกรูนนะครับพี่จะไปแบบรวดเร็วนะเพราะว่ามันมีหลายโลกนะครับ เออทั้งโลกนู้นโลกนี้โลกนั้นเอ๊ะไม่ใช่นะครับ นี่นะครับบอส เลือดบอสเริ่มต้นนะครับอยู่ดีก็ดินพันนะครับสำหรับตัวแทตตี้แทตตี้ ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับเอ่อ นี่นะครับเลือด สามร้อยสี่สิบห้า เอ็ม นะครับเอ่อ แนะนำให้มี damage ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับขั้นต่ำคือ ห้า เอ็ม นะอ่ะนี่นะเอ่อ ห้า เอ็ม ห้า เอ็ม ขั้นต่ำนะครับแต่พี่ก็ยังแนะนำนะถ้าใคร ห้า เอ็ม ก็ตีโกโคชิโบนะครับ อ่ะแนะนำให้สัก เจ็ด เอ็ม หก หก ห้า หกจุดห้า เอ็ม ก็ได้นะครับ หกจุดห้า เอ็ม ถึง เจ็ด เอ็ม ค่อยมาตีนะครับ เอ เอฟ เค ตีอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้คือ ดี พี เอส พี่เยอะละก็เลยตีเร็วนะครับโอเค ชึบ แล้วก็ในด่านกูจะมีตัวลับนะครับก็คือตัวที่อยู่บนตึกนี้นะครับด่านนี้ก็แนะนำให้คนที่สายฟรีมาฟาร์มนะแต่ว่าจะฟาร์มลำบากหน่อยนะเพราะว่าต้องเดินต้องปีนขึ้นไปนะครับ หลายหลายหลายขั้นนะแต่ถ้าใครไม่มีเอ่อแต่ถ้าใครมีแม่เหล็กเนี่ยก็ซูมออกมาอย่างนี้ก็กดตีไปก็ได้นะครับนี่นะ ตัวละครจะลอยขึ้นมาตีได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูเลือดมันด้วยนะครับอ่ะพี่จะได้กะ ดี พี เอส ถูกนะครับโอเค ชึบ อันนี้คือพี่คิดสดๆเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่า damage จะจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าพี่ก็ ลองลองมาบ้างนะครับก็โอเคนะครับนี่เจ้าไรซ์นะครับหรือว่าข้าว <laughs> เป็นเอ่อคนที่จะกินพระเอกเอ่อแล้วไอ้นั่นหรือเปล่าโดน ออยอวัยวะไปนะครับนี่เลือดสองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยพี่แนะนำให้มี damage สักหกล้านห้าค่อยมาตีนะครับ ดี พี เอส เนี่ย ดี พี เอส ตรงเนี้ย ดี พี เอส ตรงนี้นะครับ damage per second หกจุดห้า เอ็ม นะครับโอเค ต่อมานะครับบอสตัวท้ายของด่านนี้นะครับก็คือเอโตะนะครับเอโตะเจ้า เอ่อโนฮูกอ่ะเขาเรียกโนฮูกกันหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะ โอเคนี่นะครับ เลือดบอสจะ หนึ่งจุดหกห้า บี ละเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดี พี เอส ขั้นต่ำที่แนะนำนะครับก็คือ สิบล้านนะครับอ่ะขั้นต่ำนะครับสิบล้านนะแต่ถ้าให้ดีๆเนี่ยก็สิบห้าล้านขึ้นไปนะครับสิบห้าล้านถึงสักยี่สิบล้านน่าจะโอเคนะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะตีเอ่อตีไม่เร็วนะครับตีไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ก็พอฟาร์มได้นะครับ นี่ แล้วถ้าอยากใครอยากแบบ เอ เอฟ เค ตัวเนี้ย ตีภายในยี่สิบวิเนี่ยก็ลองคำนวณ ดี พี เอส กันดูนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเราตีค่ามันได้เราจะได้ตังค์มันถ้าใครมีค่าเงินบอกสี่อย่างพี่เนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเค เราไปดูกันที่โลกต่อไปนะครับ โอเคสำหรับด่าน Hunter Hunter นะครับ เลือดบอสเริ่มต้นเนี่ยก็ขึ้น หนึ่ง บี แล้วนะครับ หนึ่งจุดสองห้า บี นะครับสำหรับด่านนี้ก็มีตัวรับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตัวรับเลือดจะ หนึ่ง บี นะครับอ่ะนี่นะครับอ่า damage เริ่มต้นเนี่ยสำหรับด่านนี้นะครับพี่แนะนำให้มี damage เนี่ยเท่าๆกับเอ่อ base damage เท่าๆกับที่สามารถตีเอโตะเลยนะครับ ก็ขั้นต่ำคือ สิบห้า เอ็ม นะครับอ่ะ สิบห้า เอ็ม ก็น่าจะพอพอไหวแล้วนะครับนี่แต่ก็ยังตีนานนะครับสำหรับ DPS เริ่มต้นนะครับ ถ้า สิบห้า เอ็ม ก็ยังตีนานอยู่นะอ่ะแต่ก็ยังพอฆ่าได้นะครับนี่โอเคเห็นไหมโอเค ถ้าใครอยากฆ่าได้เร็วๆเนี่ยก็ลองเออก็ต้องอัพเวลตัวละครมาเรื่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ตัวรับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่นี่พี่เคยบอกไปแล้วนะครับนี่จะตรงนี้นะครับ เดินจากบอสตรงนี้มานะครับนี่จะอยู่ในหินตรงนี้นะครับเห็นไหมหินก้อนสีแปลกๆนะครับ มันจะเดินทะลุลงไปได้นะครับ นี่เลยบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับมุม เอ เอฟ เค ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับนี่ซูมประมาณนี้นะเหมือนมันจะเปลี่ยนจุดเกิดนะครับ ตอนแรกมันจะเกิดประมาณแถวๆตรงนี้นะครับสำหรับ DPS ที่ควรมีนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ก็คือสัก สิบสอง ล้าน สิบสาม ล้านก็โอเคแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะแล้วก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับยังตีนานอยู่นะครับตีสักระยะเลยนะกว่าจะตายนะครับ ลองจับเวลากันดูนะครับ ว่าตัวไหนที่เรา เอ เอฟ เค แล้วตีได้ ยี่สิบ วิเนี่ยก็ลองไอ้ก็แนะนำให้ เอ เอฟ เค ตัวนั้นไปเลยนะครับ ลิ้นพันเฉยเลย <laughs> โอเคนะครับ มาถึงบอสตัวสุดท้ายของด่าน Hunter Hunter นะครับ ก็คือเจ้า The King หรือว่ามดนะครับเจ้ามดเนี่ยที่ไม่แน่ใจ Ant King หรือเปล่าอ่ะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ King Ant สิไม่ใช่แค่ Ant King นี่นะครับเลือด เจ็ดจุดห้า บี นะครับ damage ที่ควรไอ้ DPS ที่ควรมีขั้นต่ำก็คือ สี่สิบ ล้านนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านนะครับ ประมาณนั้นนะ ไม่ก็เอาให้ดีๆก็ หกสิบ ล้านไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ปล่อยตีไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สักพี่ว่าสัก หกสิบเจ็ดสิบ ล้านก็ดีนะครับมันจะทำให้เราตีมันง่ายขึ้นนะบอกว่าถ้าใครอยาก เอ เอฟ เค ตัวนี้เนี่ยก็ลองทำ DPS ให้สูงๆดูนะครับ ไปเราไปกันที่โลก เอส เอ โอ นะครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เลยในด่านนี้ก็มีตัวรับเหมือนกันนะครับ เป็นตัวรับที่พี่แนะนำเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเล็กบวกกับว่าเกิดที่เดียวนะครับ ไม่มีขยับไปไหนนะครับแล้วก็สามารถเราสามารถไปยืนข้างหลังมันแล้วก็ดูดเงินได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีแม่เหล็กนะครับ โอเคเรามาดูที่บอสตัวแรกนะครับ เลือดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า บี นะครับ damage ขั้นต่ำที่พี่แนะนำก็คือสักสี่สิบล้านนะครับอ่ะ สี่สิบ เอ็ม นะ นี่นะครับพี่ว่า สี่สิบ เอ็ม ก็ยังนานอยู่นะสัก ร้อย เอ็ม ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบอสพวกนี้เลือดมันเยอะนะครับ มันจะทำให้เราตีมันนานนะครับ มันจะไม่ไม่มันจะไม่คุ้มสำหรับที่เรามา เอ เอฟ เค นะครับ อันนี้คือพี่จะบอก damage ขั้นต่ำที่คนที่ที่มีเราก็สามารถตีได้นะครับ อ่ะพี่ลืมบอกที่ตัวรับเลย ที่ตัวรับของด่านสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงนี้นะเดินจากตรงข้างหน้ามานะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาอยู่นี่นะครับ อ่ะที่พี่แนะนำให้สายฟรีมา เอ เอฟ เค ตรงนี้เพราะว่าเราสามารถเดินมาตรงนี้นะครับนี่แล้วก็หันหน้าเราซูมมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หันหน้าจูบไปเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดตรงนี้ตลอดนะครับ ถึงเราฆ่ามันได้แล้วเปลี่ยนที่มันก็จะเกิดตรงนี้ตลอดนะครับโอเค นี่นะครับ ก็เป็นพอสั่งโจมตีนะครับนี่ ถ้าให้ดูนะครับ แล้วก็รอมันเกิดนะครับ เอ่อสำหรับเลือดเอ่อไม่ใช่สำหรับเลือดสิสำหรับ damage ที่ควรมี เอ เอฟ เค ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากเร็วหน่อยก็สักยี่สิบล้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากฟาร์มเลยนะครับ ก็สิบห้าล้านเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าเลือด หนึ่ง บี ขึ้นไปเนี่ย แต่ถ้า damage ที่ควรมีจริงๆก็ ร้อยล้านก็ได้นะครับอ่ะนี่นะร้อยล้านก็ยังฟาร์มดีอยู่นะครับเนี่ย ตัวพี่ตัวพี่นี่เกินแล้วนะพี่ก็เลยสามารถ เอ เอฟ เค ตัวอื่นได้แล้วนะครับ เห็นไหม ยังหาพี่ร้อยกว่าล้านนะเนี่ยยังตีช้าเลยนะครับ นี่เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือพี่แนะนำขั้นต่ำเฉยๆนะครับ ถ้าใครมากกว่านั้นก็ลองดูนะครับ ยิ่งเราตีเร็วยิ่งเราจะยิ่งได้เงินเร็วนะครับ นี่เลยต่อมานะครับเจ้า Game Master นะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ นี่ตัวนี้นะ เป็นตัวโกงจากภาคแรกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะเลือดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า บี นะครับ ตอนนี้เป็นตัวมอนในด่านที่เลือดเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ โลกทุกโลก เพราะมันเป็นบอสด่านสุดท้ายยังไงล่ะ <laughs> นี่นะครับ สำหรับ damage ขั้นต่ำที่แนะนำนะครับ ก็คือ สามร้อย ล้านครับ ฟังไม่ผิดครับ สามร้อย ล้านนะครับอ่ะถึงพี่ damage พี่จะถึง สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านแล้วเนี่ย พี่ก็ยังไม่ตีนะครับ เพราะว่ามันนานไปนะครับ พี่ไป เอ เอฟ เค เจ้าควายธนู ไม่ใช่ควายธนูเจ้า เอ่ออะไรนะ Shiny Eye ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันฆ่าได้เร็วกว่านะครับนี่ นี่นะครับ มันทำให้พี่ได้ได้เงินเร็วบวกกับว่า มันเกิดเร็วด้วยนะมอนอ่ะแต่ถ้าใคร เอ เอฟ เค เนี่ยแนะนำไปตีตัวแรกดีกว่านะครับ ถ้าใครมาตีตัวเนี้ยมันจะเกิดแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างมันจะทำให้เรา สามารถไอ้โดน เอ เอฟ เค แล้วก็หลุดได้นะครับบอกว่าไอ้บอสตัวแรกตัวนู้นเนี่ยไอ้ Shiny Horn ไอ้ Shiny Eye เนี่ยตัวแรกตัวนู้นเนี่ย สามารถ ไม่ต้องมีแม่เหล็กก็ เอ เอฟ เค ได้นะครับอ่ะอย่างที่พี่เคยบอกไปนะก็คือให้ไปยืนซึมข้างหลังมันนะครับ เคยบอกไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ว่า เทคนิคการ เอ เอฟ เค โดยที่ไม่ใช้แม่เหล็กทำยังไงนะครับ นี่นะครับ ยืนประมาณตรงนี้ซึมๆข้างนี้นะครับเพราะตังส่วนมากมันชอบเด้งมาข้างขวานี่นะครับ บางทีก็เด้งมาข้างซ้ายนะครับ แล้วแต่อารมณ์ของมันนะครับอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็กางเกงพี่ทำมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ถูกใจพี่เลยนะครับ เพราะว่า ไอ้ดูรองเท้าสิเนี่ยพี่แก้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยัง ก็ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไฟล์ที่พี่แก้แล้วพี่อัพไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ มันกลายเป็นไฟล์ error แล้วก็เป็นสีกางเกงกันเป็นสีฟ้าทั้งตัวเลยนะครับ ใต้เท้ากางเกงพี่ก็จะมีใต้รองเท้าพี่ก็จะมีคำว่า luck อยู่ครับเพิ่มโชคนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ